สวัสดีครับผมผมป๊อปจาก Humming Car Studio นะครับ คลิปนี้พามาชมการอัปเกรดคุณภาพเสียงในรถแบบคลาสสิกคันมั่งใน Skyline R สามสิบ คันนี้ปี แปดสิบ สี่ เลยนะครับผม โอ้โห เราต้องการให้ทุกอย่างดูคลาสสิก แต่เราสามารถเล่นเพลงในรูปแบบผ่านสมาร์ทโฟนทาง Bluetooth ได้อุปกรณ์ที่เรียกว่า DSP Amp เดี๋ยวเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับผม ในการทำเครื่องเสียงในรถคลาสสิกนะครับสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญคือดีไซน์เดิมๆของรถยังคงต้องอยู่ ไม่ควรเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ ใส่เข้าไปในแง่ของภาพลักษณ์แต่ว่าเรามีสิ่งนี้เข้าไปครับนี่ ของ Alpine เรียกว่า DSP Amp นะครับตัวนี้นะครับจะเชื่อมต่อกับวิทยุเดิมนะครับเข้ามาแล้วก็ขับสู่ลำโพงทั้งคันนะครับคันนี้นะครับมีการเปลี่ยนลำโพงดอกเล็กใหม่ข้างหน้าคู่หนึ่งนะครับดอกหลังนี่วางตำแหน่งเดิมเลยครับมีซับวูเฟอร์แปดนิ้วด้านหลัง และมีตัวนี้เป็นหัวใจนะครับในการเชื่อมต่อตัววิทยุเดิม คุณยังสามารถฟัง เอฟ เอ็ม นะครับแบบเดิมๆได้นะครับถ้าเกิดเทปจะทำงานได้เนี่ยคุณยังสามารถฟังเทปได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะฟังเพลงแบบ Hi-Res ผ่านทาง Bluetooth เข้าสู่รถยนต์นะครับเรียกว่าสามารถทำงาน สอง อย่างพร้อมกันได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับยกตัวอย่างครับก็คือ สมมติว่าเราอยากฟัง เอฟ เอ็ม นะครับตอนนี้ผมต่อเจ้าของเดิมเนี่ยมีการใช้ Bluetooth เอฟ เอ็ม นะครับก็ลองเปิดดูเล่นๆ แบบนี้ครับ เอฟ เอ็ม โอ้โห เดิมๆบรรยากาศเดิมๆแต่เสียงดีขึ้นนะครับทีนี้เราสามารถฟังเพลง Hi-Res นะครับเป็น Bluetooth เข้าไปที่ตัว ดี เอส พี ได้เพราะ Alpine เนี่ยรองรับส่วน Codec เป็น aptX แต่หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ Hi-Res แบบเต็มระบบนะครับแต่ก็สามารถฟังเพลงคุณภาพสูง ผ่านจากสมาร์ทโฟนเป็น Bluetooth เข้าไปเลยแบบนี้ได้ครับ อ่านี่ง่ายๆเร่งลดเสียง แบบนี้ครับ ง่ายๆนะผมพยายามเปิดเพลงในปีแปด แปดสิบอันนี้ Billie Jean มาแปดห้าแปดหก จะได้อิงกับตัวรถคันนี้ครับ อ่าแบบนี้ครับเรียกว่าง่ายๆนะครับเราสามารถที่จะกดปุ๊บผมกลับไปฟัง เอฟ เอ็ม เหมือนเดิมได้ สามารถทำได้เลยครับง่ายๆเปิดสลับไปสลับมาได้แบบนี้ ง่ายครับทีนี้เราก็สามารถที่จะใช้แผนที่นำทางง่ายๆเรายังสามารถใช้เทคโนโลยีการฟังเพลงในรูปแบบใหม่ๆบนรถแบบคลาสสิกได้ง่ายด้วย DSP Amp ของ Alpine รุ่น อาร์ ห้าร้อย ซึ่งมีขนาดเล็กมากๆครับผมนี่คือคอนเซปต์ของการสร้างเสียงที่มีความไพเราะในรถแบบคลาสสิกจาก Humming Car Studio นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้อย่าลืมครับกด Subscribe และก็กระดิ่งแจ้งเตือนให้กับเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ